เอาก็ขึ้นมานเลยเข้ากายผู้สาวนอนอยู่หนานี่เนาะแสดงว่าข้าตังอยากไปร่มนอนธรรมดามันมีหมู่ขขานอนนอนอยู่ในซองคนแต่ว่ากายนั่นนะแต่กายตั้งตงเกตต้าน่าจะเข้าไปหาตัวได้อันนี้แมน่นแมน่แมนหมดตรงนี้ข้าอยากไปร่นนนมนอนของทรายน่ะแต่ว่าขั้นเข่าแบบนี้นี่มันบริพิษเห็นปะเข่าแบบซื่อๆแบบนี้บริพิษบันออกคืนมากเลยยางเข่าไปเลยว่าเป็นยังมันบริเป็ี่ยน,นยางเนาะสมุดแบบคันมีเงินมีคำอยากซื้อสบูรร่อะไรอย่างกะได้ปะใช้ได้แบบ อันนี้แบบบ่มีเงินคำมันม,มีเงินคำเนาะม,นมันลักษณะบ่พอซื้อเนาะเอาไปซื้อแนี่ยก็เป็นนู่นอันนีกว่านะกคริบท่บอานะบางบุรเอ้ยก็ถือว่าทาชิง,งามกับงามตอนเป็นเช้าเนาะตอนนี้ก็ยังงามได้ไหมบไทยเอ้ยงามแล้วนี่เป็นมาแตกเลยเด้มาแตง่งกำมาแตง่แตงขึ้นนี่เด้กพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสบายดีตอน bye bye บายบายเมื้อนี้ออกมาสวยข้าเวียกตอนเช้าบางบุไทยเป็นมาแต่เช้า เอาออกมาลำหลังเปิดมาอยู่ที่เฮือนของนอง้องดีเพื่เก่าพี่น้องเอลยหลายคนก็งคสีขุดหนาขุณตาเพราะว่าเห็นท้ายเนือนหลังนี้ก็แสดงว่าเห็อนน้องดีโลดพี่น้องเอลยสามสี่เหมือรึอว่าเป็นทิศพราะแล้วเขาบอกได้ออกมาหาเนาะที่ทามขาวขาวตักท้ายสบายดีน้องคือเก่าในพี่น้องเอลยอันนี้เฮือนคู่อับเปิดเอามีแต่น้องชายเปนน็นเนอย่างนี้อ่าวทุก ฝนยังตกอยู่ด้วยพี่น้องเลยฟูปไปหยากมาหย,ยาก,ส,ออกส่วนนี้ออเคส่วนอ้มแต่ว่าซีบางๆนอยหนึงเลยนี่นนโอ้แตงตัวลอยเดี๋น้องวันนี้นอ้อสบ,บายดีด้เอฟซีเบาไกาส่สบ,บายดีจะขึ้นมาสาดทขานะ้ข้าวเอียก <c oughs> นากก่โอ้ข, <c oughs> ข้าวเวีย่เคลนลูก่เนข้าวเวียกครบครัวเพราะลุยบอลใะไน,นักคนมาขึ้นนี่ ทำ,<อ>ทำกับครัวเส้นให้อนุญาตมาแล้วที่มาอนุญาตไปแล้วใบออกใบครับพ่อของคักแน่เดียนะ, <c oughs> ะยืนยันกันนะเนาะถูกไมา,า,า,าแต่เศร้าผมก็แต่เศร้าหมดแล้วแต่ว่าท่าเจ้าเนี่ยเพราะว่านางท่าเจ้าเพราะว่าหลังจากถ่ายทามน้องดีแล้วกะสิพาทีมงานเราไปกู้อมอบเงินให้สาวแข็เออยังรายยาวอยูย่เนาะแสดงยังไรยังไรสวัสดีสวัสดี ่าบ่ได้ออกมาตอนเช้ามาตอนช่วยกันยังขันนี่เนาะถ้ากันนั่งโชกันฐาเนาะนี่เนาะจนจนสิบป๊บก็เล่นกินี่อยู่พิเดียวยังเขาว่าอยู่ซองตัวซองในบ้บ่ได้บ่อไหนอยู่แล้วว่าเขานั่งนั่งใกล้กันได้ยนี่ก็ได้ว่าตรงนี้ได้อยู่แต่น้องดีมันตัดเคินเขินนึงขอแต่ว่าบ่ให้นอนเที่ยงกันกับพ่อเนาะนั่งแน่นี่ได้อยู่พี่น้องเลยผมเป็นอะไรคือบ่เห็นหน่องหอมเป็นลิ้นไปดิน อืคิดว่าไปน้ำพอเลาะยังบ่ได้มีพอที่ปอมยังบ่มีพอเนาะแมนคิดว่าฮะพอได้แๆส่วนหนึ่งพี่น้องเอยเพราะว่าบ่ได้มาหาน้องประมาณทิตหนึ่งแหละยังบ่มีคือเก่าเนาะหายังบ่ได้หายังบ่ได้คือเก่าจะได้ก็ว่ายังบ่มีคนอยากเปิดใจคุยเนาะบ่มีบอกว่าเอฟซีทางฝั่งไทยเป็นโทรลมโทยังแบบอยากได้อย่างยังแบบหมักหัดบ่มีบ่เนาะเออเพื่อนโมไโทษอินน่าบอสแตด้วจ้ะเนี ครับโทรเล่นแต่เดี๋ยวนี้บ่มีสัญญาณอ๋อก็แมื่นไหร่เปิดโทรศัพท์เลยสองมื่อแล้วเพราะว่าฝนตกก็ประมาณเกือบทิศหนึ่งแล้วน้องเนาะเพราะน้ำท่วมทางเพราะว่าทีมงานก็มาบ่ได้พี่น้องเลยน้ำลงก็เลยได้มาว่าสิมาหาน้องสองมื่นเลยเนาะห่างตลอดพี่น้องไบ่ได้มาเพราะว่าน้ำท่วงสาตัวน้องเลยทีมงานเทาก็ได้ว่าเมื่อนั้นก็รซจบอกว่าสิมาเนาะมาถ่ายไปเบิ่งน้าอยู่พคนละเพียกน้ำตันทางโอ้ยกลับคืนคือเก่าโอ้ยจังวะก็ได้ มือที่ซีไปแน่ใจไลยมานเนาะแม <man>, ่นแม่นแม่มากกับน,น้องพันยูเฮือนอยู่ชานนี่กันเลยพี่น้องเพราะวา่าฝนตกกับอะไรออกใหรออกสวนนอนตรงนี้เนาะแ <Man. S 1> ม่นมันยากเจ๊อยากให้อยาสวนมันกับโปรตายนะขัดฝนตกนี่นได้คือยิ่มเลยนิ่เก่งเนาะ <c oughs> อารมณ์ดีได้พี่น้องเลย <c oughs> อารมณ์ดีค <c oughs> <c oughs> ือเอฟซีหมักอะไรแบบเนอ้น้องดีกับน้องซามึกนี่ออารมณ์ดีหมักหมักในการแบบทีมงานเทาทามหมักแบบนะยิ้มตลอดเนาะเพราะว่ามากถ้าไดน้องกับอารมณ์ดีพี่น้องเลย น้องบ่ได้ขี้คุยดอกแต่ว่าคันว่าบ่ได้ตอบแชทตอบยังก็มีแต่บ่มีสัญญาณนั่นแหละเพราะว่าก็บ่มีนบ่มีสัญญาณก็บ่มีเน็ตเนาะแม่นเพราะช่วงนี้ฝนตกหลายน่การสารก็ยากพี่น้องเอ้ยแม่นๆคือหลายๆคนฮู้ันเป็นได้บ่ได้มาหาหลายมื้อนียังโสดคือเก่าติโสดคือเก่ายังโสดคือเก่าเนาะโสดคือเก่าโอ้โสดตลอดโสดดนน้องเนาะแม่นโสดดนได้ว่ายเพิ่นโสดนี่เปิดใจให้ FC ลมคือเก่า อัญโยฉันได้น้องน้องแบบแบบพร้อมสีจะลมได้สามสิบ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 ลงมาหรือว่าสามสิบขึ้นไปสามสิบขึ้นไปแสดงว่ารุ่นใหญ่เลยแบบไทยรุ่นใหญ่แสดงซ้ำเบาไทยนี่ก็ได้แล้วได้ได้คะนาดนั้นี่ยสามสามสิบขึ้นไปมากลมลุ่นแบบรุนน้องยันเขาบจริงใจยันเขาบจริงใจขับรถอัญโยน้อยกว่าหรือรุ่นน้องอืมเพราะว่าน้องนี่ได้ไรน้องสิบเก้าปีป่ะแมนแมนนอตสิบเก้าปีเนาะ โสดมากอะสีเขาปีที่สามเวไปจักบอลบอกเต่น้องปพวนี่ได้บอกสปีสองสามปีแล้วน้องเนาะสองปีสปีปสามปีเดี๋ยวไปจัคเพื่องยังไปใส่ดนแบบพี่น้องเรื่องสตาร์ทดนสตาร์ทยังติดอยู่ดีโอ้โหได้ยังบาได้สตาร์ทเนาะให้เอฟซีไมาสตาร์ทน้องน้องเพื่นน่องนวาโสดดนบปใส่งานดนอลไพี่น้องเลากามีแต่ให้เอซมา มาลองใส่เบิ้องมาลองอไปสตาร์ทเบิ้งเนะาะว่าเป็นรถนะแนะเพราะว่าก็คือว่าเนอะนอนน้ำดูน้ำเต่กากับก็เงาอยู่พี่น้องเลยเป็นแน่ใดโบถ้ามีขู่มีของเพิ่นกะเอฟจีประกันยี่โบเห็นเสทหาเรื่องล่มกันจีว่าแต่งออกแต่งงานเนาะหรือว่าอันนี้เพิ่นล่มช่วยได้เพิ่นล่มแบบเนี้ย่มทามธรรมดาหนิาบอแม่นทำทำทามธรรมดาและแบบเมือนี้เห็ดย่างเลไปใส่เข้ามาในทามแบบแบบหมักไอบอ อาจจะเป็นแต่งน้องนี่ไปอยู่น้ำน้ำ้อยได้บอลเขาไม่ได้ท้ามันหรอกไม่ได้ท้ามแสดงว่าไม่ได้ท้าพิจเขณาแล้วบ่ช้างนอกซื้อเห็ดยังอยู่อย่างเนาะก็เป็นซูมห่าท้ามเดยได้แบบไทยแม่นแ,แล้าวถ้าว่ารมแณ์นี่ต้องท้ามแบบให้มันได้จริงจนะังไหหอดจุดหอดปลายมันเดีะนะ๋ยวเแสดงว่าเขาเจ้าลามแบบลอยๆไปซื้อเนาะบ,บอกแกเนาะแมนแมนแมนราะว่าเพิ่นกิดจักวันเนี่ยได้เนาะน้องนี่กับเจ้าว่าถ้าคำตอบอยู่จากแมนแมนช่าว่า ถ้าเขาเขาาว่าแบบคือจันไกว่วอานี่สีนั่นอยู่บ่ถ้าเขาแบบตั้งแบบรูมเขาจีมาว่ะเป็นอะไรแบบเปิดใจรีบอรือว่าหักหมักรีบอขันสีแดงสีแปรงอะไรจังไรน,นะน้องนี่สิตอบนะสิบหอเขาถามเลยน้องชาว่าเลยเนอนงะแต่งได้คันว่าเขามักอ๋อขันมากค<อ> <c oughs> ันมากครับได้แต่แต่แตงได้เนาะ <c oughs> อืมเป็นอะไรใช่ไหมมาผ่านมาเนาะมีไพ่ถามเนาะโอ้ แสดงว่าเอฟซีล้มล้มไปซื้อเนาะแสดงว่าเพิ่นล้มแก่เงาไม่ยังเพิ่นเงาสิแม่นเคนอยู่ไกลเออแม่นแมนบางคนก็อยู่ต่างประเทศเนาะไม่ใช่แต่ปีพันดอกก็แต่คำคำมากอะรือว่าเลิกงานมากกับว่มีคนโอ้คนล้มกับให้อยากโทษดินโทษทามแถวนี้ยแม่นแมนบางเถ้าบางคนเพิ่นกับจักคืนบางคนแล้วบางคนกับว่าโอ้ยันว่าขันว่าไหวพล่ดกยวย่านน่องแบบมันอันนี้นะแม่นก็บเราล้มหมดจักกันไปก่อนเนาะหลวงนีเนาะโดยรวมๆเลยคือคือยังเปิดใจอยู่เนาะหลวงนีเนาะแมน พอหอมก็อยากได้พอจ้ะเนาะอือพอมาชมมนนาุดหนึ่งก็ถามาอยากได้บ่พระกะเงือกคอเงือกควายอยู่ด้หน่องหอมกับพี่น้องเลยเพราะว่าชุดหนึ่งฮันมีบ่าวไต้หวันเพิ่นมาแล้วแต่ว่าบ้าคือสิแม่นเพิ่นบ่ถูกใจน้องเนาะแมนอือแต่ว่าคือสิแม่นเพิ่นบ่ถูกใจเพิ่นมาหอ่อฮือนนี่บ่แม่นอือกะมาทั้งบาา่าวระเไทยเละพามาโอ้มามาแต่เฮิงน่ะบ่แม่นแมนแต่ด้นละแต่มาใหม่ๆพุ่นล่ะแต่ถ่ายน้องใหม่ๆเนาะเนาะ กับบทีต่างเนาะมังเถ้าเพิ่นกับญาติเพิ่นทับบุ่ได้เพราะอย่างเรามีรู้มีเต่าเนาะบางคนกับมันบดถือสเปกกับมี่คือตรงนี้บังเถ้ากับมักเพิ่นแต่เพิ่นบ่มากหรือว่าเพิ่นมากแต่ว่าบังเถ้ากับตรงนี้บ่มากนะมันหลายจริงหลายอย่างพี่น้องเลยกับมีแต่เบิ่งร่วมกันไปเห็นได้ไพมากไพสนใจยังกับน้องเพิ่นว่ามักผู้ใหญ่ป่ะมักแต่ใหญ่ใหญ่ป่ะแม่นบ่าต้งดีแม่นมักรุ่นใหญ่บัดรุ่นแก่บัดเนาะ รุ่นใหญ่ขึ้นไปได้รุ่นหน่อยโบกันได้ผ่นว่าตามักเผาหมังเอืกับแบบแก่ๆมันจังมั่นพี่น้องเลยเนาะรุ่นอ่อนมันบบแซ็ตเมืนบ่หมังเอื้อหนึ่งเนี่ยก็คือกันมันบันหน่อมันบบมันมันบโหวานบเแซยบบ่มันบบมันเวลาหนึ่งมันเนาะหมักเผากับมันบบมันคือกันตามันอ่อนนะแบบอันนี้คือกันพี่น้องเลยก็ลองเปล่าลองล้มบางเรืองพี่น้องเลยเฟซนอกไันี่คือเก่าเนาะแมนยังคือเก่าแมนยังวะซื้อยังวะน้อง น้องดีลูกสาวเดียวน้องดีลูกสาวเดียวเนาะเป็นภาษาลาวพี่น้องเลยลมทักไปลมไปหาติดต่อเบิ่งน้องเบิ่์บางเทอมีแนวอะไรอยากซอยเรือนหนองแนวอะไรกับจังหวะกันพี่น้องเลยลมกันเองเป็นอะไรคือสุมหนองโตโทษไปหาสุมใหม่เราไอ้ฟังว่ามีคนหลักขึ้นห้องบ่กแมนบอใช่ก็คือว่ามีผู้บ่าวหลักขึ้นห้องแต่เขาอยากล่มมาขึ้นแบบมาอยากล่มหัืนบ้านหนองหรือบ้านอะไแมนเขาอยากล่มเขาขึ้นอยากมาล่มซื้อเขาขึ้นกลางคืนเนาะ กลางคืนมือนกันกลางเวรกลางคืนประมาณเจ็ดโมงเป็นโมงอะไรเรื่อยโอ้ก็ขึ้นหัวคำแต่ว่าประทศไทยขึ้นจะเป็นโมงเนาะแปลว่ามีผู้สาวนอนอยู่นี่เนี่ยโอ้แล้วเขาเขาเขาห้องเนาะเขาเขาเอิญซื่อเขามาหนีชื่อแมนแสดงว่าเขากายผู้สาวนอนอยู่นี่เนาะเขากายเลยเขาปลุกเบิร์ตผู้เช้าบริลุกเขาก็เอิญค่อยคอยก็นอนบริล่า นองมืลุกซ้ำแทนเพลินก็เป็นจากคลองเขื่อนเนบแบบไรมันต้องเล่งปั๊บพาจากคลองเขื่อนลดแบบว่าแบบคืน้องว่าเนี่ยแบบว่ารักขึ้นเนี่ยแบบแบบว่าน้องมือหู้เนาะแล้วเข้าไปแบบแบบในห้องดึงแบบนั้นนให้ลุกนะแบบลักษณะไปปุ๊บดึงขาดึงแพ้เนาะดึงแขเอาก็ขึ้นมานเลยเข้ากายผู้สาวนอนอยู่หนาเนาะแสดงว่าข้าตังอยากไปลุกนอนวะจ้กธรรมดามันพี่น้องคือว่าคืออยู่เขื่อนน้องนี่เนาะยิมซ้ำนอนนี่สามคนสองคนเลยสามคนเนาะ สองโอ้น้องซาเต้ไปแล้วเนาะเอาพัวแล้วเดี๋ยวชองบาบนี้มีหมู่เขาหน้องนอนอยู่ในช่องคนแต่ว่ากายนี่ยนะแต่กายตั้งตั้งเาตนาจะเข่าไปหาร์ดได้อันนี้ไหมแมนแมนแมนมาตรงนี้เขาอยากไปล่มน้องใส่เน่ะแต่บริบริลุกซ์ซัมแมนแต่ว่าแต่ว่าขั้นเข่าแบบนี้นี่มันบริพิษเห็นบปล่เข่าแบบซ่อๆแบบนี้บริพิษบริหนกเพิ่นมาหลายย่างเข่าไปเลยว่าเป็นยังมันบริเป็ี่ยนยางหรือเปล่าบริเป็ี่ยนยางโอ้คิดว่าพิษแบบรักเข่าเน อย่ามาปรได้คขอบเลยบอกเนาะบมาได้เนาองขณะเท่ายังหยานได้ขันว่าช่วงราสศเข่าวของน้องคือแบบไปทายเป็นยังนี่ยงเท่ากันยังคอเนุญาตขอบปักแน่พี่น้องเลยแม่นแม่อันนี้ตั้งยางคือเมื่อไหร่ไปจับผาดึงปั๊บเลยว่าจักส่วนลูกนังแบบจากลมเลยอ๋อน้องแบบโบกหูยังแบบหลักขึ้นเลย่อยากลุกเนาะอ๋อว่ายรุ่นบอลหรือว่าประมาณกลางคนประมาณเสีย่สิบชิปจมูกเลยสามสี่สิบโอ้สาหัสสามชิปนี่ว่ายรุ่นอยู่เนาะ ยังไม่หลุนอยู่ไม่หลุนเฉพาะเลือด,ดอเป็นเป็นจวดแล้วเนาะเลือดกับร่างหอนเออ<ด> <ๆ S 2> ขางว่าปกติเขามาก็ต้องลง้มบูชาทางหนานี่ก่อนเนะาะแมน,นแมนอันนี้ผัดกายวับไปหาหนองดีแสดงว่า,า,า,าบูชาโดนอันนี้บุดเลยเข้ากายเล<อ>้วเอาเขาไปปุกบบ่อแสนบูชาทางหนานี่บวคือก,กันารนอนนอนบุษเลยนอนบุษเนาะเข้าไปหาหนองด้วยแสดงว่าเขาเล็งน้องเล่นก็เสกเก่าไปหาเลฮะแมนแมนธรรมดาครับเขาบปปุกบนอนทางหนานอนทั้ง คิดว่าเขาบอกขอเ,เขายังเขาบ่ได้บอกเนาะคนมันจะทางไหนทางอื่นบ่ <c oughs> มแมน่นโอ้อันนี้ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าคือทางุมเพิ่นแบบอยามาดินไผอยากขึ้นขึ้นเนาะว่าแต่เฮือนดมีผู้สาวพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดของเจ้านี่าบ่บ่บอกก็ขึ้นได้บ่แบบมาลมอขอแต่ฮู้เนาะว่าเฮือนนั้นมีผู้สาวขึ้นมั่วเลยแมน่นคั่นว่าปกผู้สาวผู้สาวลกอยู่คั่นผู้สาวบ่ลเขาก็ลอะพอดอกเนาะบ่ได้บังคับ คันว่าลุกแบบพายุน้ำเออเฉพาะมันจึงขำด้วยแต่เผื่อขึ้นแบบมันบวชหินหินเนาะขันซุ่มเฮาบรรกาได้แบบอะไรบรรยเฮาบเขจักบวชหูกันเลยมันบวชเป็นหินเฮาเด้หินเขาจับแบบเขาหูดแล้วเขาไปเลยสมมุติว่าแบบถ้าแบบว่านองลุกหรือว่าน้องพอใจแบบอยากอยากล้มกับเขาแบบเขาหลักขึ้นมบนั่ากาศแบบถึกใจเนาะแม่แม่แบบถึกใจนี่ก็นั่งนั่งล้มอยู่ห้องเลยก็ได้้าน้องได้อืมได้เนาะอ๋อเมื่อยันเม่สนุกตื่น มาค่อยๆเอาแม่นบคอจะได้ว่ายับเขาใกล้ๆกันบ่ะแมนลักษณะแบบเข้าซิมเข้าซับกันนะบุรีรัเพราะว่าถ้าว่าเขาเนี่ยกัดร่มหน่อยเนาะขาขอแต่บนนอนเนาะขานอนนอที่เฮี่ยงกันไก่กันหนี่งมาได้เนาะขานอ่อนช่องคนแบบเฮี่ยงกันบ่เฮ็ดยังกะพิษบนน้องเฮ็ดอ๋อเออแสดงว่านั่งยางเดียวเฮ็ดยังกันไรนั่งเลยเนาะเป็นบ่มีติกอดเออจะ่ด้ว่าเป็นเฮ็ดเข้าก่อนเข้าจับ เดกับมือถือแขนนี่ได้เน้อโอ้โอ้แบบขัดกับมีดอยู่ได้เนาะ้่นอนก็ได้เนาะเนี่ยน้อนอนก็นยานะกันอยู่โซนตัวช่องนกันแบบนั้นเพราะว่าคือว่าแนี่เนาะขันคอแต่นอนใกล้กันเน้อตรงนี้มันบอกเห็ดชุมหนองนี่บ่ได้เห็ดยั้งหรือว่าบ่กอดบ่ยั้งคอแต่นอนใกล้กันกันยังบ่ได้เลยบอกเลยเพิดหลดแล้วกินแบบแล้วคือกับน้องซาเตะอะไรใครเนาะก็กินแบบเนาะกินกินควายกินงัวคือน้องว่าอนป้าตุ้กับบอลอื่นนี่เ่า มันเป็พี่น้องนะชื่อว่านักในเนาะสมขวดเบิร์ตลายเมื่อเติมยี่หรอกพี่น้องครับว่าเทียบเป็นเงินบาทนี่เพราะว่ามื่อนั้นเพราะกินแบะเพราะว่าพ่อแต่แบบเป็นพี่น้องกันเนาะให้มันวิดให้มันแบงให้ซื้อพี่น้องเลยเพราะจากว่าเอาลายนะแบบอนุโลมกันว่ะจ้ะแบบทีเจ้าทีคอยแบบพี่น้องกันแน่และผู้ว่าผู้สาวเาก็แต่งกันเลยเน่ก่อว่าเขาก็เอากันเลยนะกันมาเอานี่โอ้เสียปลาได้เนาะมนี่มอีแล้วนี่บ้านนี่เนาะ น้องยิ้มเก่งเลยพี่น้องเงลยคือพี่กก<ด>็ทัวร์อะไหรกับน,น้องยิ้มหนวดไ้กันยิ้มแล้วันนี้นคลิปคนหลายคนยนี้วันนี้โอ้อารมณ์ดีเทวาน้องดีน้องเม,กน,งเมกนี่ว,นออว่าเขาจะยังหวั่นยังไหนยิ้มตลอดเบิงบ้งคลิปแล้วมีความสุขก,กับวาแมนเมนคักแบบผู้ท้ามกับคักผู้ผู้ตอบกับคักนะจากโคตรขึ้นเขาเสียบมาเบิ้งคลิปหนึ่งขึนขขาวแซ่บวโอ้คักก็นี่วะเออชมวติว่าเขาเข่าห้องนี่มาจ็กมู่อะไรบ่แบบชมวติว่าใกล้สิแจ้งหรือว่าตอนเล็กเล็กหรือว่าตอนหัวคหมือนไรเบิด กันในก็ได้เบิด<อ>กันไดากครสาวเตือนก็อยู่ได้เบิสสาว่าเขาเบิร์ตื่นก็นมาสมโมงได้ก็ต้องได้กลับเนาะโอ้แสดงว่าจูนนี่เขาไปเขาไปไล่หื่นในหัวกรูสาวเลยเนาะไปเลาะแล้วแบบหีดของเจ้านี่น<อ>ไปล<อ>ุมผู้สาวนี่ถ่าบ้านนี่เห็นเพื่อนผู้สาวนี่ไปต่อเลยเลยเนาะ้แส<อ>ดงว่มามาแต่ทางไกลพี่น้องเลยแหละมาคือเรว่ามาเหื่นน้องดีเนาะน้องดีเบิร์ตื่นไปเหื่นหล้างนันชิปเพื่อนในเพื่อนผู้สาวต้องขึ้นว่าชิปเนาะมันคือขันเขาบุลุกขันนะ การข้าลูกก็จะเป็นในร่มแต่ล้างธมิดผุนอเบื้องนี้ลักษณะในคอซิเมนผู้ิบาทางไกลเนาะบานเอินมาหลักขึ้นแบบนี้แบบบอกไปยังผ่านมาผ่านมาเคยบอกเขาหลักขึ้นออกบอกเคยหรือวบาผ่านมาเคยแบบเขานอนแล้วเขาเป็นมาโแบบเขาเขาปุ๊กอะไรแบบขึันมาอยากลุกไปอยากลุกกตแล้วแบบแต่ตอนเป็นเศ้าวปนตีเขาจะไปเล่นกันบอยักลุกเขาจะกบบอได้บังคับ าเขาขืนมาลมเนอะช่วบ่ายส่ทาก็เบุเคยเห็นนี่ยื่อเขาลมเขาขืนมาลมเนี่ยเขาถือ้ช่งมาไนไม่เธอยังอเอายัน่าเป็นขนมกระตุ่มหรือไวนช่างน้ำแบบมะนาวโซ่กันสมิแบบคันว่าเขาปุกแล้วเขาลุกนะบางเธอเขาจะซื้อคันว่าเขาทักใจแบบทัใจเขาลมน้ำเขาได้แบบว่าได้คิคุยเขาก็ซื้อคันแบบว่าคิคุยบ่ได้ว่ายังน้ำเขามีติยูเซย์ก็จะได้แล้วแมนเขากจะได้เง้นคันว่า เงินสิบสามพันกับพูดไปทั้งสี่ลายแล้วบปล่าพี่นาะแมนแมนคือนอกว่าเช้าก็สิปุกโอ้เพื่อพระช้าฉสิลุกขนาดน่ะเพราะว่าว่าคุยบ่อยอยังน้ำข้าวเขาจะกัดซื้อเพราะว่าเตะขนมเบียร์อยังเขาจะซื้อเบิ้านแสดงว่าเขาบปิดโลกทุนก่อนเนาะต้องมาเบิรงลาดเหล้าก่อนพี่น้องเยว่าเอ้ยผู้สาวเช้อน็รังนี่ร่มดีบ่อหรือว่าบอกเก่งบ่อว่าถือใจบ้องามบ่อนะพี่น้องถ้าว่างามเลยหรือว่าได้กินน้อยๆได้กินเนี้ยอยากกินเนี้ก็ได้กินมันเปล่าแมน ก็ซื้อให้เบิดซื้อให้เบิดเนาะแม่นบ่ว่าแต่เป็นอิสังพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีขายขนมเข้าต้มขนมกับคันมีขายก็ซื้อให้กินแม่นบ่แม่นอือว่าลมก่อนนี่โนนบ่ได้สมมุติว่าแน่แบบกินกินขนมขนมีังเอาลมก่นน่ะเฮิงบ่ได้จักสมุอดแจ้งเพิ่นบ่บ่บ่อดบงเอก็ได้ซ้สมองแหละบ่บ่เคยบ่แบบว่าอยู่จนใกล้สิแจ้งเคยบ่น้องแบบลมว่าแบบงเป็นซาวตะกี้น เคยแต่นั้นประมาณสองโมงสามโมงคนจังนอนบ่าวไทยมามาสังเกตเบิ่งนี่เบาะไย่แบบว่าเหตุของเจ้านี่แบบท่าขึ้นล่มผู้สาวนี่ต้องจนดึกจนจะแจ้งคนนักจังกลับไหมแม่นเปล่าจะไก็มมาสมมัติแบบผู้สาวก็ถือใจผู้เบาก็ถือใจเขาก็ยืดร่นละยืดร่นเนาะแม่นบึงเถิดกับผู้เบาบึงถือใจเขาก็ลงถ้าวัดถือใจแห้งอะไรนี่ไปทางอื่นเลยถ้าวัดถือใจแห้งอะไรแม่นเปล่าเอาอยู่ห้องบ่ได้เด้อยสิแม่น แสดงว่าเขาตอนนี้ติดต่อขอเบอร์ขอยນงเฟสกันไว้เนาะแม่นแบบคันว่าสิไปใส่มาใส่แบบต้องປมดนกันก่อนจังไฟได้แบบโอ้ต้องรู้จักกันดีๆเนาะแสดงว่าฮีดของเขาเจ้านี่คัดเนก่ยปันก็นา่ง่าย่า่ายบนเอาอ แต่ว่าเฮ็ดเขาเจ้านี่เขาเบิ่งเขาเองนี่เขาว่ายากตอนเอาแต่เ้ามาเบิ่งนี่เขาง่ายเขาเอาเนาะง่ายบางคนก็บ่ง่ายขั้นจริงตามบ่เขาว่าได้เชียงเลยโอ้ตังป้าแหละกัป้าเลยย่างเลยมาเขามาส่งบ่ะย่างเอาตายๆเนาะไกลๆตายเลยเจี๊ยลูกมาน้ำป้าย่างมากกับไก่เติมนะเน้องน้องคือไโทรหาเขาใชโทรหาทางเขื่อนไปครับโอ้ตะกี้บ่มีเนาะ อบอกเธอว่ามีเขากับโบไฮรินนะวะเนาะแมนตอนเป็นสาวก็มีคือกันแต่บัดสิเอาพัวเขาก็ให้คายเอยกับเขาอ๋อแม่เขาให้ลินเลยเนาะคือแต่งหน้าแต่งตาเนี่ยก็เคยอยู่บนน้องแต่งอ่ะแห่งกระติกอันนั้นสบู่สบู่อันนั้นกันยังบูมีว่าสิแต่งหน้าแต่งตาแห่งไกลอันแหละบูมีป่เอ้าสู้สู้ยังใส่มาแต่ไฮแต่สวนมันบอกมินบอกคิวอีช่างกันบอกชวนเนาะตาน้ำด้วยซื่ออ่าน้ำด้วยซื่ออ๋อเป็นอะไรเป็นเหตุเป็นข้อของคน เห็ดบคงเขาเจาา้าก็แปลกเนาะทำไปทำไปทึวาสมุดแบบคันมีเงินมีคำอยากซื้อสบูรร่อะไรอย่างกะได้บ่ใช้ได้แบบอันนี้แบบบ่มีเงินคบ่มีเงินคำนมันลักษณะบ่พอซื้อเนาะเอาไปซื้อแนว่ยเกือบเปนนวดดีกว่าฮานะคาชิบ่าในบางประเทศเลยก็ถือว่าทาชิง,งามกับงามตอนเป็นเช้าเนี่เนาะตอนนี้ก็ยังงามได้บางประเทศเลยงามนะเป็นมาแต่งเลยเนี่ยมาแต่งกรรมมาแต่งขึ้นนี่เด้พี่น้องเอ้ย กันตะกี้นี่เขาบอ่อนใแตงไงที่เนี้ยคือหล,ลายบ่อลถ้าไปพี่น้องเลยคือน้องซามึกว่ากันว่าเอาพวนี่ส่วนไล่เขาบออ่อนใบแดงแน่น้อนพวบ่าใบ้บแดงปะเห็นหน้องซามึงเปล่าเนาะตอนนั้นเนาะว่าคันว่าแตงในแตงแต่แตอนเช้าแต่ว่า <ừ. S 1> เอาพวนี่พวบ่ามันยังใบแดงนะพี่น้องเป็นน้ำมันข้นแมนแมนแมนถือว่าพวบ่าใบแตงกับ่วนนึงเขาได้บางเท่อพว่าใแตงแหละไม่ยาบอกเขาเลดแมนแมนไม่ยาหน่อยแตงมันบอส่วนไล่ เราพี่เราเพลินอีกเห็นทางแต่งต่างๆเป็าแบบอีจุไข่บริเวณนั้นเป็นเราบริยวณไหเมียงามเนาะบริเวณลูกไผ่ง่าฮักฮักคือน้องว่าแหละบางคนก็แต่งได้นะน้องเนาะแมนมิ่งบริบาลเขาแต่งหน้าแต่งตาแบบมีผู้มีแบบมีเงินแน่โอ้แบบผัวฮักแพงกะเอัผัวหักเงินหักคำกะให้เมียซื้อนั่นซื้อนั่นจะนี่มาใส่เนาะมาแต่งมาให้มันงามนเนาะ ทับระหาห่วยกันเป็นเมี่ยวห้แต่งในแบบไทยเนาะกันเมียบมแต่งเนี่ยโ้กานอนน้ำเลยยางใส่กันยังมาจากยางจะได้ก็ว่าก็จืดไปน่อยเลยจะไดแต่งโตไปช่างไปงานไปยังกะห้อยไอโมด้วยเมี่ยวขี้ไล่ไปเอฟซีมันก็คือชิคก์กันนะก็เผาพี่น้องเลยกขี้ไล่กะแต่งแล้วมันยังขี้ไล่กระยามันเพราะแต่งนั่นเองแมนเมนเมอันนี้ตังค์ผืนมวยแต่งด้วยเห็ดเผือกเนาะแมนเมนก็ถือว่านักหนาสำหรับผู้เป็นเมียหรือว่าเป็นผู้หญิงเนาะที่ว่าออกเครื่อนพี่น้องเลยไปอยู่น้ำหยา คือแบบชั่ม่เห็นนอไปแต่ละบ่อนกับเมนว่าม่เคยกับเคยอยู่นูมาพี่ชยเนาะแมนคือแบบลักษณะแขกคนไปในี่เพื่อนเอาไปยินเหลายินเบี้ยนนี่เพื่อนคือเพื่อนเห็นแบบหายเง้นไหนคำมันเป็นแบบนี้คือว่าเห็นผู้บางคนคือว่าคือว่าแบบว่าคือว่าจกให้ทั้งทึ่งนะบ่เอาแบบยืนห้แบบนี้นะแบบคือว่าจกแมนแมนอยู่บ้านเนาะแมนเคยเห็นคือกันแต่ว่าบางคนเนาะไม่แต่ยืนห้ซืี่เอเข้ามาปุ๊บปั๊บเดินไปไหนได้เนาะ จับมือออกปั๊บเลยเนาะแต่สแสดงว่าคือน้องว่าเนี่ยมันเป็นบางคนเนาะคือเป็นน้ำผู้สาวเห็นป่ะ<ม>เป็นน้ำผู้สาวกับทางผู้าชายซูซี่แน่เนาะแมนแมน,แ,มนแบบนี้ได้ก็อยากจับอยากจับนะแต่แท้ชวนไล่กับขาบปุยหายหรอกเนะาะสายนะสแสดงว่าจุกให้แบบทางทึงก็ได้พี่น้องเวแบบเงินแบบแ,แ,แบบขาดทิพย์ขายยัง <c oughs> แต่ว่ามันเป็น,นบางคนพี่น้องเวย้ยเนาะบางคนก็นย,ยืนยืนให้รับ ฮับเอาเนาะแต่บางคนปุ๊บล้องยังไงอีกวะจกแทยทั้งหนาเลยพี่น้องเยแบบหมักแตงโมเลยนะแบบคมไอ้เวนแบบเพื่อนให้ติฟทั้งพิตีทั้งอันนี้เนาะแมนแมนแบบเพา่อนเฮ็ดในขีดเหนนะแต่ว่าเรื่องเฮ็ดของข้าเจ้านี่เฮ็ดได้แป็นอันพี่น้องแต่ว่ามันบ่เฮ็ดบ่เป็นยังเนาะถ้าแตงเฮาเบิ่งแรกกัดเฮ็ดเนี่ยกินเหล่าเตี้ยมพอดีขึ้นห้องการบ้านเราได้พี่น้องเยแต่ว่าทางเฮ็ดข้าเจ้านี่เฮ็ดได้พี่น้องเยแต่ว่ามันเป็นนำบุคคลนั่นแหละพี่น้องเยมันกลับบทัวไปเนาะคือเป็นไป ต้องในไฮคู่คนนแนเนาะไปยินเราอยู่เบียร์กันเสียหนาะ<ค>นส่มบัวปลาก็ได้บางคนก็บ,บ่ได้โอ้อิยงตามผู้นางไก่เนาะแ,นแบบเขาสมมติแบบอายถึกใจและ้ะอายให้ผู้ใดอายถึกใจแล้วให้ผู้นั้นสมมติแบบผู้สาวลายคนแบบผู้ชายกระไรสมมติแบบขเขากินเบียร์ซุ่มบัว่าผู้ชายหาคนกับผู้สาวก็หาคนเนาะเป็นครูไพ่ครูมั่นอีกบาทนี้ตาวัดเถิดผู้ใดก็ต้องไปให้ผู้นั้น อคิดว่าต้องในนางไก่ผู้นั้นคิดว่าภาษาหาคนเนี่ยอ้ายนี่ตัวอย่างว่าอ้ายนี่ต้องได้ให้เปตัวหาคนบรือประมานบ่ต้องให้ผู้เดียวแบบข้ามันคือช่วงเวลาเขานางไก่นอกเขาก็ให้แต่นอกเนาะโอ้คิดว่าเนียนๆห้เบิด์หาเบิด์ตชิปปี่เนาะประมาเนาะเขาให้แต่ละเทื่ยงเท่านี้ประมาณเจ็ดพันตามน้องเคยเห็นดีกว่าน้องเคยอะไรนะแต่แต่เก่าเะไรไล่คือกั้นเขาอยู่เบิร์ตแบบตอนวิทย กินจนแบบหมดมือเขาก็หาให้หลายอ๋้โอ้หายหอบเส้นไปเนาะนโอเคอ่าซิบเส้นหนึ่งเนาะหรือว่าประมาณร่อยช่องร่อยนี่แหละพี่น้องเอ้ยสูงสุดกับประมาณสนเส้นนี่แหละเนาะน้องเนาะอืมจะดงว่าคือมีงานน้องนี่เนาะไปแต่เสาร์จนหอดแรงเลยเขาหายลายขันไปนั่งน้อยนึงแหละเขาหายประมาณซิบสาวพันไหมเมนเขาก็ไปยักเสื้อคือกันเงินแบบมป็นั่งน้อยเดียวกับมือแบบนั้นกับบอได้อืมแสดงว่าใส่เงินให้คุ้มที่อะไรแบบไทยเนาะ ซ่าวพันเนี่ว่าชามชิบพันเนี่ว่าชิบซ่าบาทนี่กะโอ้นอนแต่จะเบ,บ็ดมือ้อโคแน้วน้องเลยแมนแมนตาก,กับบริษเป็นยังเนาะแมนแมนเขากับแบบเป็นเหยีดเป็นขอ้ออ่อนแบบมีเหล่ามีเบียร์นะ <c oughs> แล้วก็มีต้องมีผู้สาวไปหยินไปยังถ้ามีงานอยู่อยู่บ้านนี่ผู้สาวนี่ต้องมีเขาจบแล้วแบบคนหาซนุ่มนี่น,น้องค <Man. S 1> นหาสนาุ่มนี่ตามบราบุไทยอยู่เข็นหนองพี่น้องเคยเห็น แบบว่านาสนมนี่คือว่าไปนำเอาไปลด,ดผู้สาวเนาะอยู่บา้านคอยคือกันก<อ>ันเวลาเขาเห็ดเวียกหรือว่า<อ>คนแบบมีคนเจ็บเป็นอยู่บ้านสมมุิแบบเขากินงัวหรือเขากินอะไรยังก็แบบนั้นแบบต้องไปนำเอาผู้สาวมายม้ยยิงมีนแล้วก็ให้ติดโอ้แสดงว่าเขาบอกไปนะไม่ได้ป่ะครั้งเวลาเขามานำนะสมมุิแบบคันคาวเวียกบอกไปก็ได้คันบุคาวเวียกก็ต้องไปแหละคือเอยตอนเป็นสาวเขาไปเอาตลอดไปตลอดเดนตลอดเดนเป็นสาวฮอตได้ตะกี้ได้คือสาวฮอตยิ่ขึ้นไป บว,ว,ออว่าน,นองงามนี่นชิพัดอยู่นอปลานองอมมาอลไเป็นังเลยพิ่นาม,มาจามานนะใช่นี่ไม่แต่ดินเป็นดินน้ำมันมากับตอกมังล้ำญ่เลยพี่น้องเลยกิ <c oughs> นได้เวได้เจ็บคอดได้อนี่ได้หอนได้ปลาแอมมอือมปา <c oughs> ลากัะรปกระแงพงคุณน้องเลยข้ากะทามหนอหมาร่นเติบนอ,อปปร้ายเติบเล็กเกี่ยวกับ เรื่องเล่ายัางต่างกันเลยเกีย่ยวกับเห็ดเลือดลองเรื่องแรกก็คือว่ามีคนขื่นหอน้องนอกนันแหละเมื่อคืนนี้แต่เรื่องเล่าเขาถามกัถือว่าเป็นขื่นมาเด่นที่ชื่อนาะม,มาปุ๊กมายัางแบบผู้สาวตัวไปนั่นแหละแต่ละแบบเคยเห็ดแบบนั้นเคยเห็ดแบบนั้นเนาะนเป็น,นะอะไรก็เลยมาขื่นไม้ไปน,นอนกบับบ่ได้พิษยังหอกพอแม่ทางเขาจะกับบ่ได้หายหรือว่าทางผู้สาวกับบ่ได้หายถ้าว่าอยากลมก็มีแต่ลูกบ่ลุกแล้วก็นอนเนาะบ่อยากลมเนาะอืเป็นอย่างไรก็ถือว่าบ่ได้เป็นยังเพิ่นบ่ไอใดหลักเครื่องเลือดองเนาะ มิตรใจอยากขึ้นมาเล่นี่สิครับแมนโอ้พี่น้องเลยเพราะว่าก่อที่เมงานน่ะชิออกมาเกิดย้อนเรื่องนี่แหละพี่น้องเลยบาวบุไทยเป็นบวับมาแต่เสารเพื่อนักออกมาตอนสวยเพราะว่าข้าเบียกนะคลิปนึงก็จะพิดไปซ้ำนี่ก็พี่น้องเลยทาพิษทาพี่ทาน้องอพ่ยาคู่ยังกามิต่เรื่องฮีเรื่องข้องประกาติดตามในช่องยูทูบทีมงานในนักบาวบุไทยครับบาวไก่นี่แหละลายเรื่องลายเรื่องเราที่ว่าห้าโลกหรือว่าทายาคู่ยังเพิ่มเติมกะ คอมเมนต์ถามหน่พี่น้องเลยหรือว่าแซฟมาถามทักมาถามอะไรว่าเป็นนิยังอีสังจังไหเกี่ยวกับยังน,นนะบานี้เฮาก็าชีกับกอนบารนี้พี่น้องเลยยังถา้ามึงถ้าติดตามคลิปต่อไปพี่น้องเลยบายบายน้องฮัมบ๊ายบายฮัมบ๊ายบายเอ้ย